กายยังถาวรกว่าจิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนทั่วไปเข้าใจว่าจิตนั้นเที่ยงแท้มั่นคงไม่ตาย แม้ร่างกายจะดับสูญแต่จิตยังดำรงอยู่เสมอ แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า หากจะยึดถือร่างกายว่าเป็นตน ยังนับว่าใกล้ความจริงกว่าการยึดจิต เพราะกายนี้แม้ประกอบด้วยมหาภูตทั้งสี่ก็ยังดำรงอยู่ได้นาน ปีหนึ่ง10 ปี100 ปียังพบเห็น แต่จิตที่เรียกว่าจิต มโน หรือวิญญาณนั้น ในหนึ่งวันหนึ่งคืน ดวงหนึ่งเกิดขึ้น ดวงหนึ่งดับไป จิตเปลี่ยนแปลงไว เปรียบดังวานรในป่าที่เกาะกิ่งไม้ กิ่งหนึ่งแล้วปล่อย คว้ากิ่งใหม่แล้วปล่อยอีก ไม่เคยหยุดนิ่ง เช่นนั้นแล ธรรมชาติของจิต จงรู้เท่าทันจิต อย่าเผลอยึดถือมันว่าเป็นเราหรือของเรา แล้วความสงบแท้จะปรากฏ สาธุ